ROV เดือดทุกเกม เคมทุกป้อม ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI สวัสดีครับพบกับผม GAME ARAI นะเดี๋ยวมาดูดิ ดูการดับตัวครับ โอ้โห โจกนี่กดทีหลังเขาด้วยนะ จะแย่ง carry เขา ตอนติ๊กเลือกตำแหน่งอ่ะก็กดหลังฮายานะ แล้วฮายาก็เลือกได้เลือกตัวก่อน ก็เลือกฮายาไปแล้ว มาเจอโจ๊กอีก โอ้โห นี่แหละครับ คอมมานเดอร์ นี่มันหล่นมาจากคอนจริงวะเนี่ย หรือว่าพวกแก๊งคอนไปกันหมดแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เหลือ คอมมานเดอร์จริง มาครับ
เบื่อเต็มทีแล้วกับเกมเนี้ย เจอแต่พวกควาย
ไปด้วยกัน
เนี่ย มันก็ไปแย่งเลนเขาด้วย ไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ให้ทิปเธอด้วยสิ
สรุปต้องโลมใช่ไหม
แม่งพอแจ้งทีไรแม่งก็ไม่โดนแบน เบื่อ
เอ้าลืมออกของโลมมาอีก <sighs> ช็อตอยู่ไง
ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ
ลืมออกหินโลมา
โจมตี
เหมือนจะมีคนอยากกินพิซซ่า
ถอย
ไม่ก็ทราบ
อุ้ยหลบโคตรเฟี้ยวเลย โอเค skill หลบอะ เจ๋งเฟี้ยวอะ เป็นเนี่ย โหเป็นเลยล่ะรอเลี้ยวเป็นเลยครับ ไม่หมู่ครับรอเลี้ยวอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาถึงก็โดนดึงเลย เดินมาเอง
รอสักครู่ พิซซ่ากำลัง
โอ้โหผลักอีก
ป้อมเลนมังกรของเรา
คนยิงแน่เลย
ถูกโจมตี Dragon and Slayer have appeared.
แจ๋วเฟี้ยวเหมือนกัน รอดไหม
ให้ทิปข้าด้วยสิ
โอ้โหเพน
ของเราถูกโจมตี
แต่เฟี้ยวแล้วรอ skill กันไง
ข้าให้ฟรี
รอคีรา skill ก่อน
Dragon has been defeated.
โอ้โห ไม่โดนอีก สัตว์รอเขาโดดก่อนแล้วนะ
ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แน่นอนว่ะ เฮ้ยรำคาญแล้ว
หายาเล่นเลยเดี๋ยว
ยาไม่น่ารอดหรอก โดนเงา
Ally has been defeated.
ลื่นแป๊บนึงเช็ดมือกัน
Enemy double kill.
ไม่ได้หรอก
ไม่อร่อย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของ
รอเลี้ยวโคตรสุด ฟิกไม่มีด้วย หยอกหยอก เสร็จทั้งดาร์กทั้งมังกรเลย เบื่อว่ะ กูเลยยอมเลย
ของเราถูกโจมตี
ท้ายกูต้องมาโลม กูก็โลมไม่เป็น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตายกระจก
ให้ทิปข้าด้วยสิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy double
ขอโทษด้วย
Shut down.
โอเค
ช่วยที
เอาป้อมมาเลย สวย
เลนกลาง
เออ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยแต่ หายาน่าจะชนะ มึงแพ้มอทอสได้ไงวะฮายา แพ้เล่นมอทอสเฉยเลย
มื้อนี้ให้อร่อยกัน
โอ้โหยืนขายไปเรื่อยๆดิยืน skill หนึ่งไปเรื่อยๆก็โอ้โห มันก็เข้าไม่ถึงละมันสับก็สไลด์หนีแค่นั้นเอง โอ้โหแต่ผมนุ่มจัดเลยนะผมเล่นฮายานะมอทอสนี่หวานกรุบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มังกรเนี่ยมา
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไป จะตายหรอก
ก็ต้องพูดว่าอร่อย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
ให้ทิปเธอด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ฮายาก็เคลียร์คลิปเสร็จก่อนนะ
An enemy has been defeated.
เออแต่แปลกว่ะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
โจมตี Dark Slayer
มา
Your team has destroyed a tower.
โอเคแจ๋ว แจ๋วมาก เพนเขาถึงไหมได้ไหม
Shut down.
โอ้ยโอ้โหตาย
Been defeated.
ไม่ควรใส่สับปะรด
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้าวมอง มองดิครับ
กินมื้อนี้
เกือบมอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Ultimate. Ally has been
โหโคตรสุดเลยว่ะ
killed.
ตายหมดเลย
Have been defeated.
skill หลบดีว่ะ ไปไหนอะ <laughs> เพนไปไหน
ถอย
ทำเลนกันเลยทำเลนครับ เอ้ยเมดเมด
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทันไหมไม่มีใครมาน่าจะได้ ถ้าได้แจ๋วนะป่าถือว่าป่าเฟี้ยวเลยนะ
Holy
โอเคป่าเล่นดีครับ
Defeated. An enemy has been defeated.
รูดโคตรแรงเลย
An enemy has been defeated.
เอ้ยเอ้ย
Double kill.
โอ้
Shut down.
โอเค
พิซซ่ากำลัง ดวงวิญญาณ
ทำบนก่อนดีกว่าค่อยกลับ เคลียร์ตัวม่วงกัน
ให้พิซซ่ามาซะ ให้ทิปข้าด้วยสิ
An enemy has been defeated.
ไม่ออกสายล้างนะครับ ไม่ล้างครับ
เหมือนจะมีคนอยากกินพิซซ่าก ายเนื้อช่างเป็นภาระ นี้ข้าให้ฟรี
รวมตัว ถอย
ได้ไหมได้ยอนไหม ไม่ได้ยอนวะ ได้ไหมเออ
An enemy has been defeated.
แจ๋วอยู่โจ๊ก
Double kill.
แจ๋ว มาถอดมาดิครับ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โดน
Defeated.
execute
Enemy has been defeated.
จบได้เลยเนี่ย ย้อนตัวเดียวเอง
Your team has destroyed a tower.
จบเลยจบเลย
โจมตี
เอออันติแปะก็ตายแล้วเออนะ
Back.
เออ
Down. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ลุมมันดิ ลุมมันดิเออตายแล้วจบจบจบ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ไม่มาจบกันวะเออ เออไปไหนอะโอ้โหจะหลุด โอ้หายาอย่างจี้อะ ไม่มาตีป้อม หลุดจะเลย
รอสักครู่ พิซซ่ากำลังอบอยู่ ชีส เฮ้ย จะให้ข้าซ่ามาซะ
ไม่ทำเลนขึ้นมาแล้วครับ
เคลียร์คลิปเลนกลางที
ให้ทิปเธอด้วย
ไม่ได้ดาร์ก
Double kill.
เออน่าโดดยอนว่ะเมื่อกี้
ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่าอร่อย
โอเค คีร่าทำอะไรไม่ได้แหละคีร่า เมดแม่งดันผลักออกไง เราต้องเอามังกรคืนนะ ยังไง
โจมตี
ไม่เอาก็ไม่เอามังกรไม่มีแล้ว
เหมือนจะมีคนอยาก
An ally has been defeated.
ตาย
An enemy has Been defeated.
มาตัดขีบอีก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ
ปาดแรงอยู่นะ
ไม่ก็พิซซ่ามาซะ
สองปาดครึ่งหลอด
นี้ข้าให้
อุ๊ยแต่ย้อนก็แรงอยู่นะ รูทีเกือบครึ่ง
ชีส รอสักครู่ พิซซ่ากำลังอบอยู่
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
โซนได้เลยครับ
รวมตัว
เสียไม่ได้ถ้าเสียมีสิทธิ์แพ้นะกอดอะ
ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่าอร่อย ชีส
Ultimate.
เดี๋ยวไปช่วยตี
โจมตี Dark Slayer
ไม่ก็พิซซ่ามาซะ
โจมตี
เหมือนจะมี
Infinite Slayer has been defeated.
Onslaught. Onslaught.
ชีส
An enemy has been defeated.
เออ จะโดดไม่ได้โดดเลย โอเคจบกลางเลย
รวมตัว
โอ้เฟี้ยวจัดเลยมาเพนอะ
Bloodbath.
ให้ทิปกันด้วย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
โอเคชนะเฉยเลย
Enemy has been defeated.
แต่ report ครับชนะแต่ report ครับเกมนี้ต้อง report
Victory!
ไม่ตามตำแหน่งครับ ต้อง report ครับโจ๊กเกอร์ ไม่ได้ ถือว่า นิสัยไม่ดี ลืมกดไลค์เลยกดไลค์ก่อน เพจนี้โคตรแบกเลยครับ คนเดียวพอ หายาพาไปช็อตหนึ่งช็อตจบได้ไม่มาจบไม่มาตีป้อมถ้าตีป้อมก็ชนะไปแล้วตอนแรก แล้วก็ไป report อีกคนครับนี่ การเลือกตำแหน่งครับก่อกวนครับ โอเคสองอย่าง เนี่ย ขาหนึ่งตายสี่ครับ assist ไม่ออกของกันเลยนะมีดาบฟ้ายังไม่ได้กดเลย ยังไม่กดใช้เลย damage น้อยมาก แต่ปาดแรงอยู่นะแต่ damage น้อยมาก นี่ตัว damage ก็สี่ตัวแล้ว มาเราต้องสายปาดอยู่แล้วไปสายแทง ทำอะไรไม่ได้อะ เห็นช็อตปาดมอทอสปะล่ะสองปาดครึ่งหลอดอะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่อง GAME ARAI สำหรับ คลิปนี้ ก็สวัสดีครับ